มาแกะกล่องลิปสติก สิบ สีใหม่จาก Hourglass กันค่ะ นี่คือ Hourglass New Unlock Satin Cream นะคะ แพ็กเกจสีทองหรูหราอร่ามตามาก เนื้อเป็น satin finish ให้ความชุ่มชื้นกับริมฝีปาก ในคอลเลกชันนี้มีสีแดงที่ทำมาพิเศษ คือสีแดงแท่งนี้ค่ะ เรียกว่า Red Zero มาเปิดดูทั้ง สิบ สีไปพร้อมๆกัน ใครชอบสีไหนคอมเมนต์บอกไว้นะคะ